สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราซื้อชาบูมากินที่บ้านนะคะ10ไม้แถม1ไม้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เราก็ใช้เตาแก๊ส นิโกะเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่เตาแก๊สเหมือนเดิมไฟแรงดีมากๆค่ะทุกคน นี่เลยกำลังต้มผักอยู่นะคะเมื่อกี้เราใส่ไข่ไปนะคะเราใส่เบคอนกับเห็ดนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลามีชีสข้างในด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ ใส่เต้าหู้ น่ากินมากๆเลยค่ะแล้วก็ใส่หมู มีสาหร่ายด้วยนะคะทุกคนเขียวๆนั่นเป็นสาหร่ายนะคะ ใส่ไปเลยวันนี้เรากินเยอะมากเลย
คนสวยรอกินชาบูเหรอคะ
วันนี้คนสวยใส่ชุดอะไรคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นไปเลยนะคะทุกคน ใส่ไปเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นไปเลย นี่เป็นชาบูน้ำดำนะคะทุกคน เราซื้อจากที่ร้านมานะคะแล้วก็ มาทำกินที่บ้านนะคะ เพราะตอนนี้ไม่สามารถนั่งที่ร้านได้นะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะคะเราก็เอามากินที่บ้านโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะคะ น้องเมียรอชาบูอะคะ หนูจะกินชาบูไม่ได้หรอกค่ะหนูต้องกินผัก หนูต้องกินผักนะคะ นี่นะคะมีเบคอนด้วย ลูกชิ้นปลาชีสนะคะอันนี้เป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็มีชีสอยู่ข้างในนะคะ ว้าว ทุกคนมันคือลูกชิ้นปลาชีสว้าว น่ากินมาก เนี่ย รอกินข้าวทุกคน กินแล้วนะคะทุกคนหิวมากแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขออิ่มอร่อยกับชาบูแสนอร่อยก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย